ตรวจเช็คง่ายๆได้เองที่บ้านครับ คลิปนี้ผมพามาตรวจเช็คภายในห้องเครื่องก่อนออกเดินทางครับทุกท่าน เป็นวิธีการตรวจสอบระดับน้ำมันสารหล่อลื่นต่างๆ และความผิดปกติภายในห้องเครื่องครับ
มาเริ่มกันเลยครับ
มุมด้านซ้ายบนสุดจะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์ที่เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา ตรวจดูปริมาณน้ำมันต้องอยู่ในเกณฑ์ของ maximum ครับ และต้องไม่ต่ำกว่า minimum ครับ ถัดมาด้านหน้าห้องเครื่องจะเป็นถังพักน้ำสำรองครับของระบบหล่อเย็น ปริมาณน้ำไม่ควรต่ำกว่า minimum ครับ และกระปุกน้ำมัน power ในรุ่นที่เป็นพวงมาลัย power ครับ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ควรต่ำกว่าขีด minimum ครับ
หรือขีดด้านล่างนั่นเอง
และวงแหวนสีเหลืองที่ทุกท่านเห็นคือก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องครับ ดึงก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องออกมาจะเห็นตำแหน่ง 2 จุด น้ำมันเครื่องไม่ควรต่ำกว่าจุดล่างครับ
ถังพักน้ำฉีดกระจกเติมน้ำเปล่าได้เลยครับ
และเมื่อเราตรวจเช็คทุกอย่างครบทุกจุดแล้ว ภายในห้องเครื่องจะต้องไม่มีเศษกระดาษหรือเศษถุงพลาสติกหรือสิ่งแปลกปลอมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันที่เกิดจากการรั่วซึมของระบบ ให้เห็นภายในห้องเครื่องหรือบริเวณพื้นที่จอดรถครับ
เท่านี้ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คง่ายๆทำได้เองที่บ้าน อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ สวัสดีครับ